การสอบธรรมศึกษาสนามหลวงในวันนี้ ได้อาศัยสมัคคีธรรมของพุทธบริษัท ที่ร่วมกันสนับสนุน การสอบธรรมศึกษาสนามหลวง จะให้การศึกษาพระปริยัติธรรมของคฤหัสถ์ตามหลักสูตรธรรมศึกษา สามารถดำรงรุ่งเรืองอยู่ในสังคม และมีการพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง จึงขออนุโมทนาในกุศลกิริยาธรรมของท่านทั้งหลายมา ณ โอกาสนี้ การเรียนธรรมศึกษาตามหลักสูตรของคณะสงฆ์เป็นการเรียนรู้ถึงพุทธประวัติ พระธรรม และหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน หรือพระวินัย ผู้เรียนต้องประมวลความรู้มาแสดงอธิบาย ให้ผู้รู้เข้าใจพระพุทธศาสนาให้มากขึ้น การเขียนอธิบายหลักธรรมตามวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย นำให้เกิดความหวงแหนในเอกลักษณ์ไทย พร้อมจะเป็นผู้อนุรักษ์ความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไป สมตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่าเรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาไว้ ความรู้ทางธรรมที่ได้จากการเรียนธรรมศึกษาย่อมอำนวยผลให้นักเรียนมีความประพฤติชอบ เป็นประชาชนผู้ดำรงอยู่ในศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา กฎหมายบ้านเมืองและระเบียบวัฒนธรรมของชาติไทย การสอบธรรมศึกษาสนามหลวงในวันนี้ เป็นการทดสอบภูมิธรรมของนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษาที่คณะสงฆ์ได้กำหนด ประกาศนียบัตรที่นักเรียนจะได้รับเมื่อสอบได้ ย่อมแสดงถึงคุณสมบัติของกัลยาณชน เป็นคนดีที่สังคมต้องการ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลสมบัติที่ได้สั่งสมมาด้วยดีแล้ว
เดินทางมา
อำนวยผล ให้ทุกท่านจงเจริญไปบูรณ์ในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นสืบไปเป็นนิจเถิดสมเด็จมหาวีระวงศ์ แม่กองธรรมสนามหลวง
ท่านสาธุพร้อมกันครับสาธุ ครับกราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตาขององค์ประธานสงฆ์เป็นอย่างสูงครับ ครับก่อนที่ เราจะได้เข้าสู่กระบวนการในการสอบนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านรองณรงค์แก้วกัญญารองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสูงเนิน ได้กล่าวให้โอวาทกับนักเรียนครับขอเรียนเชิญครับ
514จรัญกับ
เตียงกระดูก นอกนั่น
ใช่ค่ะ
เป็นหินเตี้ยมยิงอยู่
แล้วก็จะเป็นอาคารสามค่ะ
อาคารสามไม่ต้องมาค่ะเดี๋ยว
ของวิทยา
ส่งไม่ฟังกลับมาใจ
24 โต 20
ตัวสอง